ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Dance Now 2 นะ เดี๋ยววันนี้จะลองมาแต่งงานดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะพอแล้วมั้งนะคะสนุกสนิทนะคะ สนุกสนิทแล้วซ่าน มา ตอนนี้เราก็ on มา 2 เครื่องนะคะ ก็คือ ตัว รองคู่ของเรานั่นเองนะคะ ผู้ชายนะ แล้วก็ตัวหลักนะคะ ตัวนี้นี่เองนะคะ ตอนนี้ค่าสนิทอยู่ที่ ร้อยที่ไหนล่ะ 1,300 นะคะ ตามนี้เลย ที่เห็นหวานๆนี่ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ตัวรองฉันเอง <laughs> คนเลยแต่งงานกับตัวรองตัวเองว่ะ โบสถ์นะคะ ยื่นคำขอแต่งงาน เอาล่ะก่อนที่เราจะไปแต่งงานนะคะ เราก็จะมาแนะนำไอเทมที่ใช้ในการแต่งงานก่อนเนาะ ก็คืออยู่ที่ item mall นะคะ ก็เข้าไปที่ item เนาะ แล้วก็ตอบโต้นะคะ ก็คืออันนี้เป็นบัตรพิธีแต่งงาน ก็ต้องถ้าใครจะแต่งงานแบบว่าแต่งงานเลยก็ต้องซื้อบัตรนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ บัตรผูกวาสนา ก็ถ้าใครจะแต่งงานก็ต้องเติมเพชรนะคะ ราคาก็น่าจะราวๆ แต่นะ อันนี้500ใช่ไหม ก็ประมาณ600เพชรก็น่าจะเอาอยู่หรือเปล่า600หรือ600กว่าเพชรนะคะ ก็ ประมาณ300หรือเปล่า เติมประมาณ300ไหม หรือไม่ก็ เติม หรือไม่ก็เติมอันนี้ก็ได้นะคะ แพ็ค179 บาทตัวนี้น่าจะได้นะ ประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็ใครมีงบไปนั่นก็ค่อยๆเก็บไปก็ได้ เติมทีละ20ทีละนี่ก็ได้29เนี่ย ถ้าใครจะแต่งจริงๆจังๆนะหรือ ส่วนไอเทมที่แบบว่า อันนี้ก็คือใบหย่า ก็ถ้าแต่งงานไปแล้วแล้วคู่หายตายจากนะคะ ก็เลิกลากันไปนะคะ ส่วนนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะ แบบว่าผูกวาสนาใช่ไหมเราก็จะใช้อันนี้ ข้อมูลมันก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถยกเลิกความสัมพันธ์เครือคนสนิทได้ทันทีนะคะ ก็ใช้แบบว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะคะ ถ้าจะ แบบว่า เป็นคนสนิทต้องใช้อันนี้นะ โอเค อ่ะ มาดูว่ามันใช้ยังไง ส่วนบัตรไอ เรียกจดหมายรักแล้วกันเนาะ <laughs> มันเป็นจดหมายรักอะจดหมายรักก็คือ ก่อนที่เราจะเป็นไปแต่งงานเราก็ต้อง ไปเป็นแฟนกันก่อนใช่ไหม ก็คือไปผูกวาสนากันก่อน แล้วก็คบหากันนิดนึง แล้วค่อยไปเป็นแต่งงานนะคะ ก็ในระหว่างแบบเป็นแฟนเนี่ยเราก็ต้องมีค่าสนิทนะคะ ถึงจะแต่งงานได้นะ มันมีกำหนดมันอยู่ มาผูกวาสนาตรงนี้นะคะ ก็ คุยกับ ถ้าจะแต่งงานกับใครหรือสารภาพรักกับใครอ่ะ ก็บอกเขาว่าให้มาที่กระดานแห่งรักก่อนนะคะ แล้วก็โพสต์ข้อมูลส่วนตัวของเขา ใช้ ทองก็ได้ นะคะ ใช้ทองแหละจะได้ไม่เปลือง <laughs> ก็โพสต์ไปนะคะว่าตืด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 แล้วก็กดไป แล้วจากนั้นก็ ปักหมุดก็ได้นะ เพื่อนไอคนที่หาอีกฝั่งจะได้หาง่ายนะคะ เฉพาะผู้ชายอ่ะอันนี้เฉพาะผู้ชายสมมติว่าเราจะหานะคะบอกบุขอนแล้วบัดนี้ <laughs> สมมติว่าเราจะหาผู้ชายฝั่งตรงข้ามเราก็มากดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนหาเลย มันจะขึ้นเองนะคะ มันจะขึ้นเองว่า คนนี้เพิ่งเขียนไปอะไรเงี้ย แล้วก็สารภาพไปเลยนะคะ กดติ๊กสารภาพไปเลย มันก็จะขึ้นทางฝั่งเขาว่าแบบว่าตืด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 อะไรเงี้ย แล้ว ฝั่งโน้นก็จะแบบกดรับคำสารภาพเรานะคะ ตามนี้ถ้าเป็นแฟนกันแล้วนะคะ ไอเทมที่ต้องใช้ในการแบบว่าไอ้นั่นค่าสนิทนะลืมบอกไป มันอยู่ในนี้นะ ไปไหนแล้ววะ มันน่าจะอยู่ เอ้า ไม่มีแล้วหรอ ไปดูในนี้ง่ายกว่าเยอะเลย เอ้ย ไม่ใช่อยู่ในนี้นี่หว่า มันจะเป็น เอ้า ไม่มีแล้ว เอ้า มันอยู่ไหนล่ะ สักครู่นะคะ ขออนุญาตโทษที พอดีใช้ไปหมดแล้วไง ใช้ผลไปหมดแล้ว แต่ในร้านค้าก็มีไม่ใช่หรอวะ มันต้องมีดิ เพราะว่าเราต้องซื้อใช้อยู่แล้วนะคะ นี่ไง โอ้ ตามันจะถกตา ตาบอดแล้ว อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเพิ่มค่าความสนิทนะ ก็ ตอน ทำภารกิจคู่รักแบบว่าสารภาพรักอ่ะ มันเขาก็จะให้มาอยู่นะ ก็น่าจะใช้อันนั้นก็น่าจะอีกสักนิดสักหน่อยก็น่าจะพอแต่งงานกันได้นะคะ กฎของการแต่งงานนะคะ ก็มันมี ค่าสนิทบอกว่าค่าสนิทเท่านี้ถึงจะแต่งงานได้ประมาณเกือบพันน่ะ ประมาณเกือบพันเนี่ยแหละ นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ ไปแต่งงานเลยจ้า เดี๋ยวนะ จะต้องเคลียร์นี่ก่อน อ่ะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวลองยื่นคำขอแต่งงานไปอีกรอบนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นฝ่ายตรงข้ามนะ แล้วก็กดรับไปให้ฝ่ายตรงข้ามกดรับก็จะลั่นเข้าห้องหอ ห้องหอที่ไหนมันคือโบสถ์ต่างหากเรา แหลกจุงเลย <laughs> แหลกจัด ไม่มีไอ้นั่นด้วยนะ ไม่มี ที่ปิดเอฟเฟกต์ มันก็จะเป็นเช่นนี้เลย อ้าว แล้วเดินไม่ได้เหรอ ฉากทื่อๆอย่างนี้เลยเหรอ เอาจริงดิ โอ้ยชุดมาใหม่นี่หว่า หรือเปล่า หรือว่าชุดเก่า ชุดใหม่หรือชุดเก่ายังไม่แน่ใจแหละเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้อะ ไว้ค่อยดูแล้วกันน่าจะชุดใหม่เข้ามานะคะ อ้าวทำไมมันเป็นข้างหลังแล้วล่ะอ้าวงงนะงง เฮ้ย กระเป๋า เราจะต้องใส่ชุดให้เหมือนกันนะฮะ ชวิง เอาแว่นตาออก เอาแว่นตาออกนะฮะ ถือแค่นี้พอ นั่งอันนี้ดีไหมนะ ไม่เอาสีขาวดีไหมนะ หรือว่าเอาอันนี้ดีนะ เอ๊ะ นั่งอะไรดีล่ะ อันนี้ไหม จะได้นั่งเหมือนกัน เอายืนดีกว่า <laughs> สรุปจะนั่งหรือยืน <laughs> เอาดีๆ โอเค ปีกเอาตัวนี้ไหมโอ้ยไม่เอาไม่เอา เอาปีกตัวเดิมได้หลังละ หรือว่าปีกนี้ดี เอาแบบให้เหมือนกันไม่เอา เอาตัวนี้ เรื่องมากอีก โอเคนะคะ บัตรแต่งงานเราก็ใช้ไปแล้วนะ ที่เราซื้อไว้ก่อนอันนี้จะได้ตอนที่ ค่าสนิทเราถึงที่เขากำหนดนะคะ ตามนี้ แล้วทำไมของเรามันมาแพนถึงตรงนี้วะ แจกของฝาก ของชำร่วยไม่เพียงพอนะคะ ไปซื้อของชำร่วยมา ซื้อให้ใครอ่ะ ซื้อของใคร ซื้อของใครวะ เชิญชวนนะคะ เพื่อนมีคนออนอยู่แค่คนเดียว เราแต่งเลยได้ไหม ไม่ต้องมีเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ไหม ลองดูนะคะ แต่งได้เลย ไม่ต้องมี มีเสียงดนตรีไหมอ่ะ เฮ้ย มีไม่มีไม่รู้แต่เราปิดไว้แล้ว <laughs> นั้นก็ฟังเพลงนี้ไปแล้วกัน เป็นไงล่ะ อุ้ยสากสวยมากเลย สากยังสวยอ่ะ สวยจัด มีคนทักมาด้วย สวยจัด กำลังแต่งงานอยู่ อย่าไปยุ่ง อุ้ย มีหางปลาให้เราด้วยว่ะ มีหางปลาให้พร้อมเพียง จู่ๆก็มีหางปลาขึ้นมา มาได้ไงวะ อย่างช่วย เราคาบเหมือนกันเลย เจ้าบ่าวอย่างซึน เจ้าบ่าวหน้าตาอย่างซึน รับ ยังไงต่อ ไม่ต้องมีแขกก็แต่งงานได้นะคะ ไม่บังคับด้วย ชึบขึ้นมาแล้วสวมแหวนไม่ต้องซื้อวงซื้อแหวนเองด้วย ซื้อแค่แบบการ์ดแต่งงานก็พอนะคะ เฮ้ยอะกอดกอดฉันถือกระเป๋ามาด้วยฮัลโหลเจ้าสาวที่ไหนถือกระเป๋ามาด้วยวะ พกมาทำไมทำจริง เรียบร้อย ชวิง จบสิ้นพิธีแต่งงานฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเหรอ เรียบร้อยแล้วอะ ฉากมันเป็นฉาก มันเป็นฉากตันๆอะ เออนั่นแหละ ก็ตามนี้นะคะแต่งงานเสร็จแล้วก็ออกแค่นั้นจบ <laughs> อหย่างวะ รับค่าสนิทก่อน อัปเดตมาใหม่ใช่ไหมเนี่ยโอเคตามนี้ไปออกจบค่ะจบเรื่องจบราว โอ้ยเนาะ เรียบร้อยไหนดูสิ หลังจากแต่งงานแล้วเป็นไงต่อ ก็อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ปิ้ง มันได้ของรางวัลหรือเปล่าวะต้องมาส่องตรงนี้นะฮะ <laughs> ต้องมาส่องตรงนี้ โซเชียลนี่ไง จัดงานแต่งงานก็จะได้อันนี้มา ไม่แน่อาจจะได้ฉายามาด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองไปดู นะฮะ ฉายา มีหรือเปล่านะ ไม่มีเหรอ ไม่มีว่ะ มีแต่ความรักหวานชื่นเนี่ยสวมฉายา กลางปีกเคียงคู่ โอ้ ความรักคือแบบ ค่าสนิทเยอะมากถึงจะได้อะค่ะ มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงป่ะวันเนี้ย แล้วอะไรที่แบบมันเพิ่มขึ้นน่ะ เหมือน ค่าแฟชั่นหรือเปล่าจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ได้อะไรมาหรอ ได้อะไรมาหรอ แหวนเหรอ ได้แหวนมาว่ะเธอ หมุนๆตรงข้างหน้าด้วยอะแต่เอฟเฟกต์กลายเป็นในนั่นไปละแสงเยอะเกินจีฮะแก้หน่อยฮะแสงเยอะไป <laughs> เดี๋ยวดูตัวผู้ชายก่อนว่ามีด้วยหรือเปล่า ทุกผู้ชายก็มีก็จะได้แหวนมานะคะถ้าแต่งงานก็จะได้แหวนมา หมุนอยู่ข้างล่างตรีนเนี่ยฮัลโหลแหวนอะไรอยู่บนตรีนวะ งงมากแม่ โอ้ นี่คือตราแฟชั่นนะรับวนไปอุ้ยได้ผมด้วยอ่ะ ฉันได้ผมมาแล้วแต่ประเด็นคือไม่ได้ชุดฮัลโหล ได้ไอเทม นั่นนะวันนี้ไม่ได้อัปเดตหรอหรืออัปเดตไปแล้ว หรือฉันไม่รู้ ชุดน่ะ แต่ต้องมี99ค่าสนิท99เลยว่ะ จะต้องปีแล้วว่าซัน เพชรไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวแจกอั่งเปาดีกว่า มันแจกยังไงวะ อู้ คืออะไรวะ ใครเป็นผู้โชคดี คืออะไรนี่อ๋อมีคนแจกอั่งเปาคนนี้อ่ะ ปิ้งทำไมเนี่ยมันซ้ำกันนะ ไม่สามารถพูดในช่องได้โปรดเปลี่ยนชื่อในช่องอื่น นี่ไง ชึม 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 เนี่ย แล้วไงอ่ะ <laughs> ยังคงเออเลยนะฮะ อ๋ออั่งเปาก็คือไอ้นั่นเพชรใช่ไหมเอาอีกไหมอีกไหมเอาอีกเอาอีก <laughs> วันนี้มันดี แจกต่อแจกต่อปิ้ง เออสนุกเลยงานนี่ <laughs> พอพอพอ หมดละ เดี๋ยวเอาตัวที่แจกตัวไหม กำลังเฮฮาปาร์ตี้วาสราน อ่ะลองแจกลองมาเอาคืนนี้แจกดิ ชูแวบอ่ะ ชีวิตนะฮะ แล้วก็ มันจะเป็นยังไงกดอย่างนี้เหรอปิ้ง อ๋อ นี่อ่ะงงนะเนี่ย มีคนชวนไปไม่ไป <laughs> โอเคตามนี้นะคะสำหรับการแต่งงานก็จบเพียงเท่านี้นะสำหรับเกมนี้ มันไม่ได้แต่งยากก็แค่เติมเงินซื้อเพชรแค่นั้นเอง <laughs> ไม่ได้แต่งยากเลย ไม่ต้องมีแขกในงานก็ได้นะคะแต่งกัน2คนไปเลยนะคะจบ ส่วนใครที่ยังไม่มีคู่ก็มาหากันตรงนี้ได้นะคะนี่ มาโพสหากันอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็ ซื้อไอ้ จดหมายไว้สารภาพรักแค่นั้นเอง ไปไหนละ ไปไหนละเมื่อกี้ นี่ไง อันนี้จะเป็นบัตรแต่งงานนะคะ อันนี้จะเป็นบัตรผูกวาสนาก็คือเหมือนเราส่งจดหมายรักนั่นแหละ อันนี้แคปซูลค้นพบความทรงจำ อันนี้ใบหย่านะคะ ถ้าใครจะหย่าก็คือต้องซื้อบัตรไอ้นี่ก่อน นะคะ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่น่าจะหย่าได้นะ ชวนไม่แล้วไม่ไป <laughs> ตามนี้เลยแค่เข้ามาแต่งงานเฉยๆเพราะฉะนั้นไปแล้วขอบคุณคนที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย